สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บ้านสวนนะคะ หลังจากห่างหายไปนานนะ กิจกรรมในวันนี้นะ เราจะมาทำการตอนต้นไม้นะคะ ด้วยสแปกน้ำมอส เดี๋ยวเราไปตามดูกันค่ะ นี่คือสแปกน้ำมอสนะ ที่เราสั่งซื้อมานะ นี่ มีรีวิวก่อนหน้านี้ว่าสามารถใช้แทนขุยมะพร้าวที่เราใช้ตอนได้ดี ตอนนี้เราก็ทำการแกะนะ เพื่อจะแช่น้ำก่อน สิบ นาที ไหนเนื้อมันเป็นยังไง
เป็นอย่างเงี้ย
มันคือสแปกน้ำมอส
อืม
นะ แล้วเราเดี๋ยวเราใส่น้ำยาเร่งรากด้วยตัวนี้ที่เราใช้ เอาลองสักครึ่งหนึ่งก่อนนะ เยอะนะ อันนี้ห่อหนึ่งกี่บาท
เท่าไหร่หกสิบกว่าบาท
โอ้ ก็ไม่แพงนะคะ เผื่อเป็นแนวทางนะ เพื่อนๆคนไหนอยากจะลองวิธีแปลกใหม่ วันนี้เราก็ลองไปเรื่อยนะ เราแช่น้ำสิบนาที แล้วเราก็ใส่น้ำยาเร่งรากผสมลงไปในนี้เลย ให้น้ำยามันซึมเข้าไปในในมอสนะกะเอานะ ตามปริมาณ แต่จริงๆมันมีฝาตวงมาก็ประมาณฝาหนึ่ง อ่า แล้วเดี๋ยวเราทิ้งไว้ สิบ นาที หลังจากผ่าน สิบ นาทีไปแล้วนะ เราก็มาดู มันฟูพองขึ้นมาเยอะเลย และอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราเอาขึ้นมานะคะ ทีนี้จะต้องเอามาใส่ถุงนะ ทำเป็นถุงตุ้มตอน ตอนนี้เราก็เอาบรรจุถุงนะ ขนาดถุงที่ใช้ก็คือ สองจุดห้า คูณ สี่ มันก็จะเล็กๆ กำลังตอนพอดีนะ อืม ก็ประมาณนี้ อ่ะมัดได้ มัดยากนะ ถุงเป็นถุงน้ำจิ้มอะนะ ไซส์น้ำจิ้ม ตอนนี้เราก็ใส่ได้หลายอันแล้วนะ นี่นี่เราจะมาตอนกิ่งต้นกระท่อมนะคะ ด้วยสแปกนัมมอสนะคะ ที่เราซื้อมาแล้วเราก็เอามาทำเป็นตุ้มตอนแทนขุยมะพร้าวนะคะ เดี๋ยวเราไปตามดูกัน นี่คือต้นกระท่อมนะ ที่เราจะทำการตอน วันนี้แดดร้อนมากๆเลย เลยต้องใช้ร่ม ช่วยบังแสงแดด อันนี้ยังไงเก็บใบไว้รับทานก่อนใช่ไหม
นี่ไงควันเลย
อ่าต้นนี้อายุก็ประมาณ สี่ถึงห้า เดือน ได้นะ ก็กิ่งใช้ได้นะ นี่ตอนนี้เราควั่นไว้แล้วนะอันนี้จะเป็นน้ำยาพร้อมผู้กัน โตเร็วมากค่ะ แตกกิ่งก้านสาขาเยอะเลย แล้วก็ส่วนหนึ่งพอกิ่งมันเยอะ ใบมันก็มีขนาดเล็กลง แต่เราก็บำรุงเขาด้วยนะ เราใส่ปุ๋ยด้วย นี่นะกิ่งดู มีตัวอะไรมากัดกินเหมือนกันนะเนี่ย รู้สึกมันแหว่งแหว่งเนี่ยใบนี้แหว่ง นี่ใบนี้ก็แหว่ง แต่ใบนี้ก็ใหญ่ ใบนี้ใหญ่ นี่ใบนี้ใหญ่เท่ามือเลย แล้วก็แตกใบอ่อนเยอะ สังเกตนะ เขาจะมีใบหุ้มตรงนี้ก่อน แล้วก็ค่อยแตกออกมาเป็นใบอ่อน นี่อย่างอันนี้ อย่างอันนี้ก็เหมือนกัน ก็จะมี ใบอ่อนหุ้มก่อน พอเริ่มแข็งแรงใหญ่ขึ้นก็แตกแยกออกมา อันนี้เราคว้านกิ่งแล้วนะ แล้วก็ทาด้วยน้ำยาเร่งรากอีกรอบหนึ่ง แต่ตุ้มตอนที่เราทำเนี่ยจาก ใส่ถุงนะ สแปกนัมมอสตัวนี้เราก็มีน้ำยาเร่งราก ผสมน้ำเวลาเราแช่ตัวสแปกนัมมอสด้วย ทีนี้เราก็กรีด กรีดถุงนะ กรีดอย่างนี้ กรีดตามยาว
แล้วก็แหวกออก
แล้วก็ กางออกมา จับแยกออกมานะ แล้วก็ เดี๋ยวนะ ประกบเข้าไป ประกบเข้าไปกับ กิ่งที่เราคว้านเปลือกไว้แล้ว แล้วก็จัดให้เข้าที่เข้าทาง เราใช้เคเบิลไทนะ รัด ซึ่งมันก็สะดวก รัดสองเส้นนะ
มาเลย
เสร็จเรียบร้อย
รอลุ้น
แล้วเดี๋ยวต้องมาตามลุ้นกันต่อ นี่ เดี๋ยวเราเอานี่นี่เมื่อกี้เราคว้านไว้กี่กิ่ง
สี่
สี่สี่อันนะเราก็เลือกก้านที่มัน ดูแข็งแรงนะ ไม่ยากนะ วิธีการ นี่อันนี้เห็นชัดๆเลย ประกบเข้าไปนะ พอเรากรีดถุงแล้วเราก็ ประกบเข้าไปตรง รอยที่เราควั่นไว้ นี่มันก็จะมีน้ำที่ ตัวมอสมัน อุ้มน้ำไว้ ออกมาด้วย เวลาเราบีบ ง่ายๆนะไม่ยากนะ เผื่อเพื่อนๆ เอาไปเป็นแนวทางนะในการทำ ในการตอน กิ่งพันธุ์ อ่า ได้แล้วสองกิ่ง อันนี้เป็นบางส่วนนะ เมื่อกี้ที่เราทำไอตัว แช่น้ำนี่ก็ได้เยอะอยู่ อ่า เราก็ทำขั้นตอนเดิม นี่สังเกตนะ ดูการแตก แตกเป็นกระจุกอยู่ด้านตอเลยนะ ต้นพันธุ์ต้นนี้ก็เป็นกิ่งตอนมาเหมือนกันนะ แต่สีเขาโอ้โห นี่ นี่แดงจัดดีมากเลย มันก็จะสะดวกนะ แล้วก็ไม่ยุ่งยาก ต้นนี้เราได้ ต้นพันธุ์มาจากปทุมธานีนะ แหล่งกระท่อมขึ้นชื่อ ของเมืองไทยเลย เอามาตั้งแต่ต้น สูงประมาณสัก หนึ่งไม้บรรทัดนะ สามสิบเซน
ประมาณเท่านู้นตอนเอามา
อืม นู่นก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะ อยู่ด้านโน้น ทีนี้เดี๋ยวเราขยายพันธุ์แล้วเราก็จะได้เพิ่ม จำนวนต้นให้มากขึ้น ต้นนี้ก็ได้เก็บทานไปหลายรอบแล้วนะ จน ไม่พอไม่ทันจะเก็บแล้ว นี่สังเกต บริเวณโคนนี่จะไม่มีเหลือละ เก็บไปหมด อันนี้เก็บทานเองนะ ไม่ได้เก็บขาย แล้วก็มีแบ่งให้เพื่อนๆบ้าง วันนี้ดูแล้วน่าจะได้สี่ สี่กิ่งไหม
เอาว่าเอาสักสิบกิ่ง
ต้นเนี้ยนะ
เผื่อ เผื่อมันไม่ติด
อ๋อ เออ เออ อ๋อ มี มีด้านนู้นก็ดูน่าจะใช้ได้อยู่นะ
ได้หลายกิ่ง
แต่เดี๋ยวเราต้องเอาปุ๋ยมาเติมให้เขาหน่อย เพราะไหนจะบำรุงต้นตัวเอง ไหนจะบำรุงกิ่งที่เราตอนนะ อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ของสวนเรา อันนี้จะเป็นพันธุ์ใบใหญ่หน่อย แต่ต้นยังไม่สูง ยังไม่แตกกิ่งก้านเท่าไหร่ กลับมาดูต้นที่เราตอนเมื่อสักครู่นะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะ ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ้าว สิบ มีตรงนู้นด้วย นะ ก็เดี๋ยวเราต้องมาตามดูว่า สแปกนัมมอส จะเป็นยังไงนะ ต้นนี้อย่าง งามๆเลยนะ แต่กิ่งดีมาก ขยายพันธุ์ เพิ่มขึ้นเราก็จะได้มีต้น มากขึ้นนะ ก็สวยๆเลย ค่ะ โอเค คลิปนี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้นะ แล้วเดี๋ยวตามพบกันใหม่คลิปหน้า เรามา ตามดูกันว่า รากจะออก หรือเปล่า และถ้าออกจะออกเยอะมากน้อยแค่ไหน สวัสดีค่ะ